แปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา เพื่อเธอโดยธรรม
ชุมชนบ้านผาชัน จังหวัดอุบลราชธานี ประสบปัญหาน้ำแล้ง น้ำหลากมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งสภาพพื้นที่ที่เป็นหิน เหมือนอุทยานผาแต้ม ทำให้ไม่สามารถขุดสระกักเก็บน้ำได้ ทำให้ชุมชนขาดแคลนน้ำทั้งอุปโภคและการเกษตร เกิดการแย่งน้ำกันใช้ในอดีต ต่อมาชุมชนได้รวมตัวร่วมกันแก้ไขปัญหา เริ่มจากเก็บข้อมูลเป็นงานวิจัยชุมชน ทำให้ได้รู้ปริมาณความต้องการใช้น้ำ ทิศทางน้ำ จึงร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำและฝายกักเก็บน้ำ บนพื้นหินไว้ในลำห้วยสาขา บริเวณป่าต้นน้ำ เพื่อชะลอและกักเก็บน้ำ ทำให้ชุมชนมีน้ำสำรองอย่างเพียงพอสำหรับอุปโภคและทำเกษตรตลอดปี ชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาระบบส่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้นวัตกรรม Airware ช่วยให้อากาศเดินอย่างสม่ำเสมอ และรักษาอายุการใช้งานของเครื่องสูบน้ำ รวมทั้งจัดทำระบบกระจายน้ำสู่พื้นที่ด้านล่าง เพื่อใช้ในครัวเรือนและพื้นที่เกษตรอย่างทั่วถึง ชุมชนบ้านผาชันยังได้ร่วมกันคิดวิธีใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยส่งเสริมให้แต่ละครัวเรือนเป็นบ้านประหยัดน้ำ นำน้ำที่ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ซ้ำให้ได้สองอย่างขึ้นไป สามารถลดการใช้น้ำได้ร้อยละห้าสิบ อีกทั้งได้ทำเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ ปลูกพืชสวนครัวประจำครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน และพื้นที่ริมแม่น้ำโขง หลังน้ำลดระดับ มีตะกอนเหลือเป็นปุ๋ย ชุมชนจึงแบ่งพื้นที่มาทำเกษตร มีรายได้เสริมเป็นประจำทุกปี การน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำ ช่วยพลิกฟื้นผืนดินของชุมชนบ้านผาชัน จากความแห้งแล้งสู่ความอุดมสมบูรณ์ ชุมชนอยู่ดีกินดี มีความสุขบนวิถีแห่งความพอเพียงในวันนี้
ด้วย